วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเหตุการณ์ปะทะคารม ระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา บริเวณชายแดน โดยทางฝ่ายกัมพูชานำคลิปไปเผยแพร่ในโซเชียลอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เหตุการณ์การโต้เถียง ระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยกัมพูชา ที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยว โดยทหารกัมพูชาชี้หน้าทหารไทยส่วนกรณีชุดลาดตระเวนของกองร้อยทหารพรานที่ สองสามศูนย์สี่ ได้ตรวจพบความเคลื่อนไหวของกำลังทหารกัมพูชา บริเวณจุดชมวิวภูผี ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ตามแนวชายแดน ใกล้บริเวณปราสาทโดนตวน และเขาพระวิหาร ภายในคลิปมีการระบุจะใช้กำลังกันล่าสุด แหล่งข่าวกองทัพภาคที่ สอง ประเมินว่าทหารกัมพูชาตั้งใจออกลาดตระเวน เดินล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทย จนพบกับทหารไทยที่ออกลาดตระเวนอยู่บ่อยครั้ง เพื่อถ่ายคลิปวิดีโอ และทุกครั้งเป็นคลิปวิดีโอที่มาจากฝั่งประเทศกัมพูชาทั้งหมดหากสังเกตภายในคลิปจะเห็นทหารกัมพูชาจำนวน สามถึงสี่ คน หน้าที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปรอบด้าน เก็บภาพทุกมุม และให้ทหารกัมพูชาที่อยู่ด้านหน้า สี่ถึงห้า คน พูดจายั่วยุให้ทหารไทยพูด และมีการโต้เถียงกัน ทำได้ดูเหมือนว่าทหารกัมพูชามีความฮึกเหิมจากการข่มทหารไทยได้ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวทางทหารกัมพูชาได้บันทึกคลิปเพื่อนำไปทำ ไอ โอ เผยแพร่ให้ประชาชนกัมพูชาได้เห็นว่ากำลังทหารของตัวเองสามารถข่มทหารไทยได้ วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด